สมุทัยสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะคุ้นเคยกับคำนี้เพราะเป็นหนึ่งในอริยสัจสี่ซึ่งทั้งหมดก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและอริยมรรคสมุทัยนี้ซึ่งแปลว่าเหตุหรือว่าธรรมที่ตั้งขึ้นในความหมายของอริยสัจนี้คือตัณหาดังนั้นตัณหาจึงเป็นที่รวมของกิเลสทั้งหลายก็ตัณหานี่แหละที่ทำให้เกิดความทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็เพราะตัณหานี่แหละตัณหาเป็นอกุศลส่วนธรรมที่ตรงกันข้ามคือกุศลคือศีลสมาธิปัญญาและกุศลธรรมในส่วนอื่นๆที่สงเคราะห์ในส่วนนี้ซึ่งเป็นธรรมที่เมื่อตั้งขึ้นแล้วไม่เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิดแต่คำว่าตัณหาที่ใช้คำว่าสมุทัยคือธรรมที่ตั้งขึ้นนั้นเมื่อธรรมตั้งขึ้นแล้วก็ต้องดับไปดังนั้นธรรมคือสมุทัยหรือตัณหาสมุทัยนี้จึงเป็นธรรมที่เวียนว่ายตายเกิดแต่การเกิดขึ้นเกิดทั้งดีและไม่ดีธรรมที่ตั้งขึ้นคือตัณหานี้ในส่วนที่อยากก็คือบาปอกุศลกรรมที่รุนแรงมีการเบียดเบียนกันทุกรูปแบบเกิดขึ้นได้เพราะตัณหานี้แต่ตัณหาความอยากดีความอยากดีนี้นี่แหละเป็นเหตุให้ทำความดีเมื่อทำความดีโดยต้องการผลของความดีคือสุคติโลกสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นไปแบบเวียนว่ายตายเกิดเมื่อยังมีตัณหาก็จะทำให้เกิดแม้แต่พระอนาคามีซึ่งท่านตัดเรื่องกามออกไปแต่ยังเหลือราคะในรูปฌานอรูปฌานซึ่งก็คือตัณหาสมุทัยนี่แหละแต่เป็นตัณหาที่ดีไม่เบียดเบียนใครล่ะก็ยังทำให้เกิดการไปถือเกิดใหม่มีภพใหม่ที่เรียกว่าโปโนภวิกามีภพใหม่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อยังตัดสมุทัยไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้เจริญกุศลธรรมให้สมบูรณ์คือศีลสมาธิปัญญาที่สมบูรณ์เต็มที่ก็ยังต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดแต่เราเลือกเกิดได้จากการตั้งเหตุที่ดีคือตัณหาที่ดีคือความอยากดีอยากได้ใคร่ความดีถึงแม้ความดีนั้นจะเป็นไปเพื่อโลกธรรมที่ดีก็ตามภาวะเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานของการพัฒนาต่อไปเมื่ออยากได้ใคร่ความดีแล้วทำความดีโดยหวังผลโลกธรรมดีๆเมื่อศึกษาในอริยสัจอริยธรรมเข้าใจถึงการเวียนว่ายตายเกิดว่าน่าเบื่อหน่ายด้วยปัญญาก็จะพัฒนาให้เหลือแต่ความดีที่ไม่ต้องมีตัณหาจึงจะทำให้หยุดการเวียนว่ายตายเกิดเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยการตั้งธรรมที่เป็นกุศลธรรมคือศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคที่มีองค์8ถ้าภาวนาได้ดีสม่ำเสมอดี ก็จะตัดเอากิเลสตัณหาออกไปไม่สามารถที่จะแทรกได้นั่นหมายความว่าศีลสมาธิปัญญานั้นสมบูรณ์เต็มที่ก็จะทำให้หยุดการเวียนว่ายตายเกิดมีนิโรธธรรมเกิดขึ้นความทุกข์ที่เกิดคือทุกข์ในอริยสัจที่เกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจแห่งตัณหาก็จะไม่เกิดอีกต่อไปเป็นทุกข์ครั้งสุดท้ายที่ดับแล้วจะไม่เกิดอีกสิ้นความทุกข์คือหยุดการเวียนว่ายตายเกิดจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องทำพื้นฐานของความอยากได้ใคร่ดีให้มันมีความพร้อมเสียก่อนคือทำความเข้าใจในสัจธรรมความจริงว่าทำสิ่งไรก็ตามย่อมได้ผลเมื่ออกุศลธรรมตั้งขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความหยาบมีความละเอียดประณีตก็ตามอกุศลธรรมนั้นก็ทำให้เกิดขึ้นอยู่ดีเมื่อมีความเข้าใจเราสามารถที่จะระมัดระวังบาปอกุศลซึ่งเป็นสภาพที่หยาบยิ่งก็จะทำให้พ้นจากทุกขติอบายวินิบาตนรกได้ภพภูมิที่สูงขึ้นมีสติปัญญาได้เมื่อมีสติปัญญาเกิดขึ้นก็จะพิจารณาเห็นถึงสภาวะของความเป็นจริงได้จากการที่ได้ถือกำเนิดเกิดดีแต่ถ้าหากบุคคลที่แม้แต่ทำให้ถือกำเนิดเกิดดีก็ไม่ได้ก็ไม่สามารถทำสติปัญญาให้เกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างสัตว์อบายทั้งหลายแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาไม่สามารถสร้างสติปัญญาขึ้นได้เขาจึงไม่สามารถพัฒนาต่อไปให้เข้าใจถึงสัจธรรมความจริงแท้ได้เมื่อเรามีโอกาสได้ถือกำเนิดเกิดมาจากการที่ได้อยากทำความดีและทำความดีได้จนได้ภูมิเป็นมนุษย์โอกาสอันนี้ควรถูกใช้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาในการศึกษาปรมัตถสัจธรรมเพื่อทำให้ภพภูมิละเอียดประณีตยิ่งขึ้นจนกระทั่งหมดความเวียนว่ายตายเกิดหมดทุกข์หมดโศกดังที่ได้กล่าวมาดังนั้นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมควรประพฤติไปตามลำดับเพื่อทำพื้นฐานให้มีการเกิดขึ้นแล้วส่งผลให้เป็นความดีก็ขอให้พิจารณาดูว่าเราจะนำไปปรับใช้ให้ชีวิตของเราดำเนินไปได้ด้วยดีมีความเจริญในศีลในธรรมยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญก็การบรรยายธรรมในครั้งนี้ก็มีความละเอียดประณีตซึ่งทำความเข้าใจได้ยากพอสมควรก็ขอให้พิจารณาดูให้ละเอียดประณีตในเรื่องของสมุทัยกับธรรมะที่ทำให้ไม่เกิดสมุทัยซึ่งก็คืออริยมรรคนั่นเองดังที่ได้บรรยายมาด้วยประการฉนี้